สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ajarn A Channel นะครับ ช่องนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวสำหรับการสอบ พี เอ็ม พี หรือ Project Management Professional นะครับอย่างมั่นใจและประสบความสำเร็จ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาเตรียมสอบ พี เอ็ม พี ที่สำคัญนะครับ โดยจะสรุปไว้ ห้า หัวข้อหรือ ห้า Challenge หลักๆนะครับ โดยครอบคลุมทุกความท้าทายของการบริหารโครงการไปดูกันเลยนะครับ หนึ่ง Create a High Performance Team ก็คือหัวข้อแรก เราจะเรียนรู้วิธีสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการบริหารความสัมพันธ์การกระตุ้นทีม และการสร้างความไว้วางใจ ในส่วน Challenge ที่สองนะครับก็คือการ starting the project หัวข้อที่ สอง ก็คือจะเน้นในเรื่องของการเริ่มต้นโครงการ ตั้งแต่การกำหนดเป้าหมายวางแผนกลยุทธ์และการจัดลำดับความสำคัญ ในหัวข้อที่ สาม หรือ Challenge ที่ สาม นั่นเองก็คือการ doing the work หัวข้อถัดมาเราจะมุ่งเน้นการดำเนินงานจริง การจัดการทรัพยากรและการแก้ไขปัญหาและส่งมอบงานให้สำเร็จ หัวข้อที่สี่นะครับก็คือ keeping the team on track สำคัญมากนะครับก็คือเราจะเรียนรู้การติดตามความคืบหน้า และการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และสร้างความต่อเนื่องในทีม สุดท้ายนะครับหัวข้อที่ ห้า หรือ challenge ที่ ห้า ก็คือ keeping the business in mind คือการบริหารโครงการต้องไม่ลืมเป้าหมายของธุรกิจ หัวข้อนี้จะสอนให้เราเชื่อมโยงโครงการกับผลลัพธ์ที่สร้างมูลค่าจริงๆอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับในหัวข้อที่ หนึ่ง การสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพสูงหรือ creating a high performance team นั่นเองนะครับ หัวข้อนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะครับของการเป็นผู้จัดการโครงการมืออาชีพ เพราะทีมที่ดีคือหัวใจของโครงการที่ประสบความสำเร็จ ในหัวข้อนะครับของตัว พี เอ็ม พี Exam Content Outline พวกนี้นะครับในหัวข้อที่อาจารย์จะสอนนะครับหนึ่งนะครับก็คือการสร้างทีมหรือ build a team นั่นเองนะครับคือการสร้างทีมที่แข็งแกร่งเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการคัดเลือกสมาชิกที่เหมาะสม กับบทบาทและหน้าที่ในโครงการ อาจจะมีการใช้เครื่องมือเช่น Team Charter หรือ RACI Matrix เพื่อกำหนดความรับผิดชอบของแต่ละคน พิจารณาทั้ง hard skill และ soft skill ของสมาชิกในทีม เพื่อให้เกิดความสมดุล อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของความเข้าใจกันในทีม และสนับสนุนให้ทีมทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม หน้าที่ที่สองนะครับก็คือการกำหนดกฎพื้นฐานของทีม หรือ define team ground rule ระบุข้อกำหนดพื้นฐานเช่น วิธีการประชุม ช่องทางการสื่อสาร หรือการจัดการความขัดแย้ง ใช้การระดมความคิดเห็นเพื่อสมาชิกทุกคนที่มีส่วนร่วมในการกำหนดกฎเหล่านี้ กฎพื้นฐานที่ชัดเจนจะช่วยลดความขัดแย้งและเพิ่มความชัดเจนในการทำงาน ใน action ที่ สาม ของ พี เอ็ม นะครับคือการเจรจาข้อตกลงของโครงการ Negotiate Project Agreements คือเน้นการเจรจาข้อตกลงไม่ใช่แค่เรื่องของสัญญา แต่ยังรวมถึงการสร้างความเข้าใจร่วมกัน ระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือ stakeholder เน้นที่ความโปร่งใสและเป้าหมายร่วมกันของโครงการ อย่าลืมระบุข้อตกลงที่ชัดเจนในเรื่องของไทม์ไลน์งบประมาณและผลลัพธ์ที่ต้องการนั่นเอง ส่วน action ที่สี่นะครับของ พี เอ็ม ก็คือการมอบอำนาจให้สมาชิกในทีม และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย empower team member and stakeholders การมอบอำนาจช่วยสร้างความไว้วางใจ และเพิ่มแรงจูงใจให้กับสมาชิกในทีม ให้มีโอกาสในการตัดสินใจ การสนับสนุนทรัพยากรที่จำเป็น การ empower ไม่ใช่แค่การให้ แต่คือการสร้างความมั่นใจและความสามารถ Action ที่ ห้า นะครับสำหรับ พี เอ็ม ก็คือการฝึกอบรมทีมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย Train Team Members and Stakeholders ก็คือการจัดอบรมในเรื่องที่เกี่ยวข้อง เช่น เครื่องมือการจัดการโครงการหรือความรู้ด้านเทคนิค การพัฒนาทักษะของทีมอย่างต่อเนื่อง เป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มคุณภาพของงาน Action ที่ หก นะครับก็คือการสนับสนุนทีมเสมือน Engage and Support Virtual Team ในยุคดิจิทัลเนี่ยทีมเสมือนกลายเป็นเรื่องปกติ การสนับสนุนทีมเสมือนต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสม เช่น Zoom Microsoft Teams หรือ Slack นะครับสร้างกิจกรรมที่ช่วยให้ทีมเสมือนรู้สึกเชื่อมต่อกัน ทิปก็คือว่าการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ และอย่าลืมสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายในหัวข้อ Creating a High Performance Team หน้าที่ของ พี เอ็ม ก็คือการสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับโครงการ Build a shared understanding about the project มันก็คือการสร้างความเข้าใจร่วมกัน เริ่มต้นจากการประชุม Kick Off Meeting ใช้ Project Charter และ Stakeholder Register เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน และนี่แหละคือหัวข้อทั้งหมดของการสร้างทีมที่มีประสิทธิภาพสูง หรือ Creating a High Performance Team หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้กับการเตรียมสอบ พี เอ็ม พี ของตัวเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ อยากสอบผ่าน พี เอ็ม พี และก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก สมัครเรียนกับ PMI Academy Pro ได้แล้ววันนี้